พี่น้องคะวิถีลูกอีสานมื้อนี้สิพาพี่น้องไปชมสวนบักถั่วปีค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะแล้วเบิ่งหน่วยค่ะพี่น้องคะอุ้ยอวบอ้วนสวยงามพี่น้อง มีแต่หน่วยดกๆค่ะพี่น้องคะนี่ค่ะพี่น้องมีแต่หน่วยอ้วนๆค่ะพี่น้องคะนี่ค่ะ แล้วเบิ่งต้นเขาก็งามเขียวขจีเลยค่ะพี่น้องคะโหแต่น้ำอย่างเดียวค่ะพี่น้องปุ๋ยก็บ่ได้ใส่แล้วเบิ่งเป็นย่อยๆอยู่ค่ะพี่น้องเหลือใจข่อยบ่ค่ะนี่ค่ะพี่น้องคะงามกระดอกกระเดียค่ะพี่น้องคะแล้วเบิ่งเพื่ออยู่เทิงเถานี่ค่ะพี่น้องคะ โอ้ยเฮ็ดข้างให้กับบักสูงเกิดก็งามงามพี่น้องเป็นย่อยๆอยู่ค่ะพี่น้องคะนี่แล้วค่ะพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆค่ะพี่น้องคะนี่สิพาเก็บไปตำส้มเด้อค่ะมื้อนี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องคะงามบ่ค่ะพี่น้องอุ้ยแล้วเบิ่งหน่วยพี่น้องนี่ ยาวสาบลาบอยู่ค่ะพี่น้องคะเป็นตาเลือเลืออกเลือใจค่ะพี่น้องคะบ้านพี่น้องเป็นจังซี่บ่ค่ะพี่น้องคะปลูกได้งามแบบนี้บ่ค่ะพี่น้อง นี่บ้านข่อยดินดีกระดอพี่น้องปุ๋ยก็บ่ได้ใส่อันนี้ก็เสียไว้แนวค่ะพี่น้องคะมันแห้งคาต้นไปแล้วค่ะนี่หน่วยจอกะหลายพี่น้องดอกก็เป็นจีจีอยู่ค่ะพี่น้องคะ หน่วยกำลังออกยาวสาบลาบพี่น้องดกดกพี่น้องคะนี่เป็นตาเลืออกเลือใจค่ะพี่น้องสิเก็บไปตำมื้อนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ เอาไว้ดนบ่ได้นะคะบักถั่วปีมันสิแก่ไว้ค่ะพี่น้องคะ มือหนึ่งสองมือนี่ก็เริ่มใหญ่ไปเรื่อยค่ะพี่น้อง ก็สิเริ่มแก่ไปเรื่อยค่ะพี่น้องคะตัวใดงามๆก็เฮาก็ไว้แนวค่ะฟักงามๆค่ะพี่น้องคะเอาไว้เฮ็ดแนวต่อไปค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง งามบ่ค่ะพี่น้องคะแต่ว่าเถาแต่ว่าต้นก็งาม